เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสีย
นี่ก็ดึกแล้วคุณรถไปนอนเถอะนะเจ้าคะ
จ้ะ แต่ก็พักผ่อนนะ
เจ้าค่ะ
คุณรถ
คุณดาว
คุณรถนี่ช่างโชคดีจังเลยนะคะ ขนาดเกิดเรื่องเกิดราวตั้งมากมาย ผู้คนเป็นสักขีพยาน หม่อมกับพี่ต้องยังไม่เชื่อเลย ว่าคุณรถจะเป็นพวกมือไวใจเร็วอย่างที่ถูกกล่าวหาจริงๆ
รถขอบอกคุณดาวอีกครั้งนะคะ รถไม่ได้เป็นคนเอาแหวนคุณรัตนานงยาวไปค่ะ มีคนใส่ร้ายรถค่ะ
แต่โชคร้ายหน่อยนะคะ ที่คุณรถไม่สามารถหาตัวคนที่ใส่ร้ายคุณรถได้ พรุ่งนี้ คนในวงสังคม ก็คงจะโจทย์ขานเรื่องนี้กันยกใหญ่เลย เตรียมตัวรับมือไว้ให้ดีแล้วกัน
คุณรถ
คุณต้อง หมายความว่าไงคะเนี่ย
คือคุณรถเป็นคู่หมั้นของผม ใช่ไหมก็ แหวนของผมก็ต้องอยู่ที่คุณรถสิ <coughs> แล้วก็ ผมก็ขอสั่งคุณรถเหมือนกันนะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย ห้ามออกไปไหนหรือหนีออกไปไหนโดยที่ไม่บอกผมเป็นอันขาดเข้าใจไหม แล้วก็ ห้ามถอดแหวนด้วย
แต่
ไม่ต้องมีแต่ได้ไหม ผมไม่เชื่อหรอกนะว่าคุณรถจะเป็น คนขี้ขโมยเหมือนที่ใครเขากล่าวหากัน มันต้องมี การเข้าใจผิดอะไรสักอย่างแน่ๆ
ขอบคุณนะคะคุณต้องที่เชื่อใจรถอะ แต่รถเกรงอะค่ะว่า เรื่องที่เกิดขึ้นมันอาจจะทำให้ชื่อเสียงของแสงสูรย์เนี่ยต้องมัวหมองได้นะคะ
ผมไม่สนนี่ ผมไม่สนว่าใครเขาจะว่าอย่างไร คุณรัตนาเขาอาจจะให้ข่าวได้ แต่ผมเองก็มีวิธีปิดข่าวได้เหมือนกันนะคุณรส คุณรส อย่ากังวลไปเลยนะ
คุณต้องคะ
ครับ
คือ รถรู้สึกว่ารถอยู่ที่นี่เหมือนคนไร้ประโยชน์ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
เอาแล้ว ตอนที่คุณรถอยู่ที่สุโขทัยคุณรถทำอะไรล่ะครับ
รถสอนหนังสือให้เด็กๆนะคะ
เปิดโรงเรียนที่ตำหนักริมน้ำหรือ
ครับหม่อมย่า เราสองคนเองก็หวังว่าหม่อมย่าจะอนุญาต เพราะเห็นแก่ อนาคตของเด็กๆในแสงสูรย์นะคะ
ได้
ขอบคุณครับหม่อมย่า
แต่ที่อนุญาตเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเห็นแก่เด็กหน้าไหนหรอกนะ แต่ฉันเห็นกับแม่โชติรสเขามากกว่า เกรงว่าถ้าให้อยู่เฉยๆเนี่ยเจ้าหล่อนคงจะเบื่อ แล้วก็หาทางแล่นกลับบ้านนอกไปสักวันหนึ่ง แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะ เมื่อโรงเรียนของเจ้าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เจ้ากับแม่โชติรส จะต้องรีบแต่งงานกันทันที มั่นกันนานเกินไปนะมันไม่ดี ตกลงไหม ว่าไง
ตกลงคำของย่าครับ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
คุณรถ มีอะไรหรือเปล่า
คือ รถอยากทราบอะค่ะว่า คุณต้องคิดยังไงคะถึงได้ ตกปากรับคำหม่อมท่านอย่างนั้นนะคะ
ถ้าเกิดผมไม่ตอบ ตกลงไปเนี่ย หม่อมย่าท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับไอ้ เรื่องที่เราจะเปิดโรงเรียนกันก็ได้
งั้น ก็เพราะเหตุผลนี้ใช่ไหมคะที่เราจะต้องแต่งงานกัน
คุณรถ ผมจะบอกว่าคุณรถนี่ไม่ต้องกังวลเลยกับเรื่องที่จะต้องมาแต่งงานกับผมจริงๆ เมื่อไหร่ที่คุณรถต้องการอิสระ คุณรถบอกผมได้เลยนะ หรือ พอที่ในต้อยกับดาวน้องแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไอ้ข้อผูกมัดต่างๆระหว่างเรามันก็ต้องเป็นที่สิ้นสุดอยู่แล้วเนี่ย
อืม <laughs> ค่ะ งั้น คุณต้องคิดว่าเราจะเริ่มทำโรงเรียนได้เมื่อไหร่ดีคะ คุณย่าคะ รถกลับมาแสงสูรย์เที่ยวนี้เกิดเรื่องมากมาย โดยเฉพาะหน้าที่คู่มั่นกำมะลอของรถ เริ่มยุ่งยากไปกันใหญ่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหม่อมสุภางท่านอยากให้รถแต่งงานกับคุณต้องจริงๆคุณย่าคะ รถหวั่นใจเหลือเกินค่ะ ไม่รู้ว่ารถจะทำหน้าที่นี้ต่อไปได้อีกนานแค่ไหน เพราะว่า หน้าที่คู่มั่นกำมะลอ ถึงที่สุดแล้ว มัน ก็คงจะไม่มีทางเป็นคู่มั่นจริงๆไปได้
รถเอ้ย ย่ารู้นะ ว่าเราน่ะ ทิ้งหัวใจไว้ที่นั่นต่างหาก
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รัก